เอาละครับ สวัสดีเหล่า hunter ทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Monster Story กันอีกครั้งนะครับ ในระหว่างที่กำลังหาข้อมูลของสุดยอดไวเวิร์นอีกหนึ่งตัวอย่างอูคาลอส ในวันนี้ Monster Story ของเราจะพาทุกคนดำดิ่งลงสู่โลกแห่งท้องทะเลกันอีกครั้ง ซึ่งในครั้งที่แล้วเราได้ดำลงไปเจอและทำความรู้จักกับเจ้าลาเกียครูสมังกรแห่งท้องทะเลกันไปแล้วนะครับ แต่ในคราวนี้ผมจะพาทุกคนดำลงไปให้ลึกกว่าเดิม ลงไปสู่ก้นมหาสมุทรที่ที่แสงอาทิตย์นั้นก็ไม่สามารถส่องถึง และน้อยคนนักที่จะรู้จักดินแดนแห่งนี้นะครับ โดยใน EP นี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับมังกรโบราณอีกหนึ่งตัว ที่แข็งแกร่งและเปรียบเสมือนกับปีศาจใต้ก้นมหาสมุทรที่สามารถจมแผ่นดินลงสู่ท้องทะเล และกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเกลียวคลื่นนะครับ ซึ่งมังกรตัวนั้นก็คือ Namielle นั่นเองครับ Namielle หรือเนโรมิเอรุเป็น Elder Dragon ธาตุน้ำและสายฟ้าที่ปรากฏตัวในเกม Monster Hunter ภาค Iceborne นะครับ โดยจากข้อมูลรวมไปถึงการปรากฏตัวและหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Namielle มีความเป็นไปได้นะครับว่า Namielle นั้นน่าจะเป็นหนึ่งใน Elder Dragon ที่ได้รับผลกระทบจากเสียงเพลงของชาลาอิชวาลดาที่ทำให้ monster ต่างๆใน New World นั้นเกิดพฤติกรรมที่ผิดปกติ และทำให้เหล่า Elder Dragon สายพันธุ์ใหม่ๆนั้นปรากฏตัวขึ้นใน New World รวมไปถึง Namielle ด้วยนั่นเองนะครับ และถึงแม้เราจะยังไม่เคยเห็น Namielle นั้นใช้ชีวิตใต้ท้องทะเลมาก่อน แต่ด้วยข้อมูลทางกายวิภาค ความสามารถ ลักษณะอวัยวะต่างๆ รวมไปถึงการมาปรากฏตัวที่ Coral Highland ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยอยู่ใต้ทะเลมาก่อน ก็ค่อนข้างมีแนวโน้มและความเป็นไปได้ที่ว่า Namielle นั้นจะมีถิ่นฐานและอาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลลึกนะครับ โดยฉายาของ Namielle ทั้งในภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษก็คือ Abyssal Dragon ที่มีความหมายว่ามังกรแห่งมหาสมุทรหรือมังกรแห่งทะเลลึกนะครับ โดยคำว่า Abyssal เนี่ยมันคือระดับความลึกของท้องทะเลในโลกความเป็นจริงนั่นเอง โดยระดับความลึกนี้จะมีแต่ความมืดและความเย็นที่สุดขั้วเลยนะครับ จึงทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่ใน Abyssal Zone จะมีรูปร่างหน้าตารวมไปถึงการเอาตัวรอดในรูปแบบที่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่เราเคยได้เห็นเป็นอย่างมาก โดยสิ่งเหล่านี้ก็คือคอนเซปต์ในการออกแบบทุกๆอย่างของ Namielle นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่มีเซลล์ที่สามารถเรืองแสงได้ ซึ่งสามารถใช้ในการหลอกให้ศัตรูนั้นเข้าใจผิด และอำพรางตัวเวลาที่มันบินไปตามท้องฟ้า หรือจะเป็นดีไซน์ตามร่างกายต่างๆ ที่จะมีลักษณะของสัตว์ทะเลอย่างแมงกะพรุน หรือหมึกแวมไพร์ที่สามารถอาศัยอยู่ใน Abyssal Zone นั่นเองครับ ทีนี้เรามาพูดถึงความสามารถและพลังของ Namielle กันบ้างดีกว่านะครับ Namielle นั้นเป็น Elder Dragon ที่แข็งแกร่งและโดดเด่นมากๆ ด้วยความสามารถในการสร้างและควบคุมน้ำได้อย่างอิสระทำให้ตัวของมันนั้นสามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมหรือพื้นที่ต่างๆให้จมอยู่ใต้น้ำได้อย่างง่ายดายและการปรากฏตัวของมันก็ยังก่อให้เกิดเมฆทมิฬและฝนที่ตกลงมาไม่ขาดสาย ด้วยร่างกายและผิวหนังที่ถูกสร้างให้สามารถกักเก็บน้ำได้ทำให้ Namielle นั้นสามารถใช้น้ำเหล่านี้ในการต่อสู้ และใช้มันเสมือนเกราะป้องกันในการรับการโจมตี ซึ่งเกราะเหล่านี้สามารถที่จะลดแรงปะทะของการโจมตีทางกายภาพต่างๆ ที่มากระทบกับตัวของ Namielle ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งโดยความที่ Namielle นั้นสามารถควบคุมน้ำและกระแสไฟฟ้าได้ จึงทำให้ร่างกายของ Namielle นั้นมีความพิเศษ และกลไกที่แตกต่างจากมังกรโบราณตัวอื่นนะครับ โดยตัวของมันนั้นจะแบ่งได้ 2 โหมดหลักๆ ก็คือ โหมดน้ำและโหมดสายฟ้า โดยในโหมดน้ำร่างกายของ Namielle นั้นจะมีสีสันที่สวยงาม และตัวของมันก็จะโจมตีด้วยธาตุน้ำออกมาในรูปแบบต่างๆ ก่อให้เกิดแอ่งน้ำทั่วบริเวณที่มันต่อสู้ ซึ่งแอ่งน้ำเหล่านี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ Namielle นั้นได้เปรียบมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปีกสะบัดเพื่อก่อให้เกิดคลื่นทำให้ศัตรูนั้นเสียหลัก หรือจะเป็นการใช้กระแสไฟฟ้ากับแอ่งน้ำเพื่อก่อให้เกิดระเบิดไอน้ำขึ้นมา แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นมังกรที่เชี่ยวชาญการใช้น้ำขนาดไหน ตัวของมันก็ไม่สามารถที่จะใช้น้ำโจมตีได้ตลอดเวลา เพราะทุกๆ ครั้งที่มันพ่นน้ำร่างกายของ Namielle ก็จะสูญเสียน้ำออกไปด้วย ซึ่งจะทำให้สีสันบนร่างกายนั้นค่อยๆ ซีดจางมากขึ้น และยังเป็นการลดเกราะน้ำของมันอีกด้วยนะครับ และอย่างที่รู้กันนะครับว่า ทันทีที่ Namielle ใช้ธาตุสายฟ้าในการโจมตี ตัวของมันก็จะเข้าสู่โหมดสายฟ้าด้วยเช่นกัน ซึ่งจะทำให้การโจมตีควบคู่กันระหว่างธาตุสายฟ้าและธาตุน้ำของ Namielle นั้นรุนแรงและก็อันตรายมากขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Namielle นั้นก็จะมีโหมดลับหรือว่าร่างลับอีกร่างหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าทุกๆคนคงเคยเห็นร่างนี้แล้ว แต่น่าจะไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ ซึ่งนั่นก็คือร่าง Bioluminescent หรือ Hunter หลายๆคนคงเรียกร่างนี้ว่าร่าง EDM นะครับ โดยในร่างนี้นั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ Namielle ได้ใช้ทั้งสองร่างก่อนหน้านี้ไปแล้ว ซึ่งในร่างนี้จะทำให้ damage ทุกๆ อย่างของ Namielle นั้นรุนแรงมากขึ้นทำให้ท่าบางท่าของ Namielle นั้นเปลี่ยนเป็น one hit kill ได้เลยครับผม และที่เด็ดที่สุดก็คือท่าไม้ตายของ Namielle อย่างที่รู้กันนะครับว่าโดยการโจมตีท่าสายฟ้าของ Namielle นั้น สามารถเชื่อมต่อไปยังแอ่งน้ำใกล้ๆ ก่อให้เกิดระเบิดไอน้ำที่มีวงกว้างมากขึ้น แต่ด้วยการใช้ ulti Namielle จะพ่นน้ำออกมาปริมาณมหาศาล และทำการกระโดดลงมาโจมตีด้วยธาตุสายฟ้าอย่างรุนแรง ส่งผ่านกระแสไฟฟ้าไปตามแอ่งน้ำทั้งหมด ก่อให้เกิดระเบิดไอน้ำขนาดยักษ์ ที่สามารถระเบิดจนพื้นดินกระจุยกระจาย บดบังทัศนวิสัยไปหมด ซึ่งถือได้ว่าเป็นท่าที่รุนแรง และเป็นการทุ่มหมดหน้าตักของ Namielle นะครับ เพราะหลังจากที่ใช้ท่านี้ Namielle จะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง และเข้าสู่โหมดหรือร่างแห้ง ที่จะเป็นร่างที่อ่อนแอที่สุดของมันครับ ทางด้านชุดของ Namielle นั้น ถือได้ว่าเป็นชุดที่งดงาม และก็สะท้อนแสงสีและสีสันของท้องทะเลได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดของคนหรือของปาลิโก้ ก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ส่วนอาวุธนั้นเช่นเดียวกันนะครับ คือนอกจากความสวยงามแล้วเนี่ย stat นั้นไม่สามารถสู้คจาได้เลยนะครับ จึงกลายเป็นว่ามันเป็นได้แค่ layer ของอาวุธแต่ละชนิดไปนั่นเองนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม โดยการปรากฏตัวในภาค Iceborne ทำให้เราสามารถได้เห็นฉากการต่อสู้ Turf War ระหว่าง Namielle กับราจัง และเดวิลโจได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยผลคือเสมอกันในคู่ของเดวิลโจนะครับ แต่บอกได้เลยว่าฉากต่อสู้นั้น epic มากๆ ก็จะจบไปแล้วนะครับกับ EP ที่มีชื่อว่ามังกรแห่งก้นสมุทร Namielle นะครับ หวังว่าทุกๆท่านคงจะชอบกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องด้วยนะครับ และมาลุ้นกันนะครับว่าใน EP หน้า Monster Story ของเราจะไปพบกับตัวอะไรกันนะครับ ในวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ แล้วก็ Merry Christmas นะครับทุกคน หวังว่าจะมีความสุขในวันคริสต์มาสนะครับ